เราใส่ลูกยางรองแหนบเข้าไปด้วย ตัวนี้จะช่วยทำให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างรับน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะฮะ ลูกยางรองแหนบแบบชนิดที่บางนะครับ100 บาทแถมน็อตเลยนะนี่ฮะ มีแป้นขันมีน็อตล็อก2ตัวเลยขันตัวเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวหลุดฮะ ล็อกกันไปเลยนี่ฮะจะทำให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างรับน้ำหนักได้ไวขึ้นแล้วก็จะทำให้ท้ายต่ำน้อยลงกว่าเดิมนะครับ เหนียวทนดูผ้าใบซะก่อนเยอะมากนี่ฮะ แล้วก็ใส่น็อตให้เรียบร้อยตัดหัวน็อตให้เรียบร้อยอันนี้ก็คือทรงแหนบ3 ตันนะเราบรรทุกให้ ได้ดูกันแล้วนะฮะ ให้ดูช่วงล่างอีกรอบหนึ่ง มีตัวรัดแหนบพร้อมเลยนะครับกันแหนบบิดด้วย เหล็กหนาๆเหนียวๆเสร็จรถก็เสร็จให้สวยงาม ลูกค้าออกไปลองวิ่งเรียบร้อย ออกไปลองขับเรียบร้อยลูกค้าตั้งโจทย์มาว่าต้อง3 ตัน เราก็จัดให้เลยเป็น20 มิล1แผ่น แล้วก็ใส่2งอด้านบนอีก1แผ่นนะครับ2งอก็คือแผ่นนี้ครับนะฮะ ช่วยรับน้ำหนักชุดบนอีกนิดนึง นี่ครับช่วยแบ่งเบาภาระแหนบหูของเรานะครับก็คือเสริมแค่2นะครับ1แล้วก็2ชุดนี้ของเดิมของเขามีมาแล้วนะครับตัดไล่ระดับหัวแหนบให้สวยงาม โอเคผ่านเรียบร้อยครับ